ถ้าเราจะพูดถึงสุนทราภรณ์เนี่ยนะครับ มันมีความหมายหลากหลายเสียเหลือเกินนะครับ มันมีความหมายถึง เริ่มต้นก็คือคุณครูเอื้อสุนทรสนาน ผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของ สุนทราภรณ์แล้วก็ท่านก็ใช้ชื่อสุนทราภรณ์ในการเป็นนามแฝงขับร้องเพลงตั้งแต่ ปี 2479 80 แถวๆนั้นเลยนะครับ ก่อนที่จะตั้งวงดนตรีสุนทราภรณ์ด้วยซ้ำไป ก็นับว่าเป็นวงดนตรีที่ ยืนยาวยืนหยัดยาวนานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ คีตศิลป์ของประเทศไทย เพลงสุนทราภรณ์ หมายถึงกลุ่มเพลงที่ผู้มีอัจฉริยภาพในวงการดนตรีของไทยตั้งแต่ประมาณปี 2480 เรื่อยมาจนกระทั่งประมาณปี 2520 ต้นๆเนี่ยนะครับ ร่วมกันแต่งประพันธ์ไว้ น่าจะมี 2,000 ถึง 3,000 เพลง นะครับ